โดดออกมาบอกประชาชนว่าบ้านเมืองสันติแล้วคบว่าเพื่อ
สงบสงบ สงบสงบไม่เขียดไม่อุบาทบอกกวาดล้างหมดเลยสงบ
รู้มันแต่เปรตไหมไม่รู้ กูชื่อเปรตจังจัดกูเราอย่าบ้าจ้ะ อันนี้ช่วยกันนะไรจริงวะอันนี้บ้านเมืองเราปฏิ ควรอ๋อกูทำไรตอนนี้ไม่ความว่าใครไม่ได้เตียนมวกเลยใครไม่ได้โกงเลย อันนี้จะยางกระแพงวันนี้มึงว่าเอ้ยยางแพงเอ้ยยางแพงทีนี้กูเวลาตัดยางไปใกล้น้ำยางนี่เขาจะไม่เคยเลยคำว่าเคยเตียกเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง ฮันดือวันก่อนตุกน้ำยางไปป่าไปใกล้ฮันดือที่รถไปได้ตอนตั้งหัวเลื่อยออกมาจากกลางกูดนมาคว้างหน้ารถกูกูลงไปถึงมันบอกว่าอย่าไปใกล้เลยพี่ร่วงไม่ได้ที่นั่นกูว่าเปอร์เซ็นต์ว่ะเคยบอกกูเอา
แล้ววัวแต่ไหนที่มันแรงได้จิล่ะ
มันแรงไม่ได้แต่กูแลจักจ้าหนามันออกฮันกูพาตั้งน้ำยางลูกไปตั้งข้างหลังทีนี้กูเนี่ยกูเอามาเลื่อยมาคว้างหน้ากูอยู่กูเห็นมันตกวักแต่ถึงมันดังเนี่ย
ชอเนอะ
กูเลี้ยวหัวกลับเลย กูจะหัวบอกให้กู ฮันเนอ
แต่ถึงหัวนั้นมึงตีมันมาอย่าง
แล้วกูตีมันใจแล้ว เว้นดูมันว่ามันรสชาติบอกให้เลยกูจับโครงใจชอบมาฮันเนอว่าพาไปควักไปบ้านแม่ยาย ว่าไปถึงแม่ยายจะเดินตื้อตัวแกเตียวเวียนหม้อข้าวกูถามว่าแม่ทำไรแม่ยายว่าแกกินข้าวว่าวักไม่พบดีเนื้อวะกูอยู่นั่นเลยแต่ว่าอู้กูเอาแม่เนี่ยวักเติบ โดดหม้อข้าวผ่าน
มันเรื่องอะไรกันมันเล่าบ้ากันอยู่ได้นะ เพราะนั้นวันนี้อย่าเหลวไหลนะ
พระเจ้ากาไปแน่นอนไม่เรียกอะไร พระนักครั้งนี้พระจะติดตามควาใจโคทินคืนนคร
ฉันขอบใจมากๆเลยวันนี้ที่ทั้งสองคนนี้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะทีนี้นายบองหลานี่ฉันจะขอบอกพฤติกรรมหน่อย ฉันได้ทราบข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่านายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
ใครบอกอะครับ
มีคนบอก นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
พระเจ้ากา
นายบองหลารู้หรือเปล่าว่านายเนี่ยเป็นข้าราชการตัวอย่าง ต่อไปจะต้องเป็นแบบอย่างประชาชนนะผู้นำไปทำเองแล้วใครมันจะเชื่อฟังฮะ ทีนี้ฉันจะตั้งใหม่แล้วต่อไปหน้าเนี่ย กฎหมายตอนนี้มันมีอยู่ว่า มีกฎระเบียบวินัยพานักเรียนไปอบรมที่นู่นที่นี่พาไปฟังธรรมะทุกวันศุกร์วันเสาร์ต่อไปฉันจะพาพวกข้าราชการเนี่ยไปอบรมบ้าง แล้วจะได้มาสอนคนอื่นถูกนายบองหลาสูบกัญชาทำไม มันไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
คือเกล้ากระหม่อมสูบเพื่อสุขภาพครับ
สูบกัญชาเพื่อสุขภาพเล่าให้ฉันฟัง
พอดีเกล้ากระหม่อมไปโรงพยาบาลถึงหมอแกเตือนว่าผมจะเป็นอัมพฤกษ์ ผมถามว่าอัมพฤกษ์มันเป็นแบบไหนหมอว่ามันเริ่มชาปลายมือปลายเท้า
และสูบทำไม
ไอ้สูบกัญชาอะไรคะ
มานี่ เพราะฉะนั้นจะให้นายพูน ให้เราช่วยเหลืออะไรให้บอก
คือตอนนี้ประชาชนที่เลี้ยงหมูนี่ก็ไม่ค่อยจะได้กำไร ลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนค่าเทอมปีละเท่าใดมึงรู้ไหม
แล้วลูกมึง ลูกกูมึงเคยสนใจมึงไหม ลูกเพื่อนก็ไปโรงเรียน ลูกกูแต่กลิ้งอยู่ใต้โคน ใครเคยเป็นแหละ ลูกเพื่อนก็เรียนจบปริญญาตรี ลูกกูอย่างดีก็เป็นลูกวื้ออย่างแหละ
หรอยอย่างนั้นของ แหลงมาก หยุดจะต้องอย่าตัดเล่นดูมัน มาหยุดไหมกูผ่อนรถ เดือนเท่าใดมึงรู้ไหม แต่กูต้องผ่อน
ผ่อนเลยแหละ ดูเที่ยวกันแต่ดู ลูกเคยพากูไปเที่ยวไหนบ้าง มึงเคยพากูไปเที่ยวบ้างไหม กว่าพากูจะได้ไปสักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่เคยพา โอ้ ตังค์กูไปผ่อนรถใหม่กันเป็น พามาทุกกูแต่ละคันนิ่มเบ้แล้ว
แกพูดแล้วยางแรง ทิพคุย 2 เม็ดที่ท้อง ไม่ทิพคุย
กินเลยแต่กูมี
ไอ้ร้อย
พารา
ไป ทำใจไอ้ร้อย แล้วกูเครียดจริงไง แกเครียดเมียกูไม่ใช่น้อยๆ เครียดกลั้นกว่าป้า เครียดใจเมียไม่ชอบ คนเราอยู่กันแล้วได้กันแล้วต้องพันปรือๆ พากันได้ตลอดรอดฝั่ง ผมว่า ลางสิ่งลางอย่างมันไม่ใช่เข้าใจเรากัน กูเครียดเต็มปลุกเรายกขึ้นตัดยาง ปลุกผัว ปลุกผัวยกขึ้นตัดยาง ลางทีเราหลับมาแต่ไปเที่ยวงานเที่ยวไรมาจำรู้เรื่อง ปลุกแหลกในโจ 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 เครียดแก่ตาย แล้วไม่ใช่ปลุกธรรมดาลำ ปลุกเราปลุกเป็นเพลง <laughs> ปลุกพรือดาวปลุกเป็นเพลง พอกูนอนหลับๆ มันเอามือไปกิดหัวโปก หัน มันว่าพรือ มันว่า ยะลึงยะลัง ยกขึ้นยะลึงยะลัง ยะลึงยะลัง ยกขึ้นยะลึงยะลัง หัวค่ำกูลักเบตัง ยกขึ้นยะลึงยะลัง วนตอมสักกำมาลงน้ำตัดยาง โอ้ ปลุกหรอยนะ หรอยจำไปนอนบ่ายตอง พอเมียเริ่มปลุกกับกูเริ่มเต้นรำวง <laughs> ปลุกปะนั้น ปลุกปะนั้นเลยกินแหละ ทีนี้กูวีกันเลย กูร้องเพลงสวนไปกันว่าแหกเมีย มึงว่าพรือ กูว่าจังซี่ต้องตองหมอม <laughs> มันลงไปนอนแกงอยู่ข้างตู้เย็น มึงว่า ไอ้น่าเอ็นดูเมีย ฮันโน ยกขึ้นเลยหัวเช้าเอ็นดูแปรบเมีย ใช่ ควักมอง ควักมอง หัวเมีย ควักมอง ควักมอง โอ้ ฮันโน แต่ตุกจริง แต่ตำปรื้อ เครียดกับเมีย เครียด แล้วกูวิบหนักหนา แต่ชอบเมียกูกับเรื่องเล่นแกง โอ้ ฮันโน เครียด แต่ตำปรื้อ ชอบเล่นแกง แล้วเวลาไปเก็บยางก็เหมือนไอ้โบก้าแกงโตไปชวนเหล็กไม่ตันนู้น ฮันเนอ เมียกูจะเดินเก็บยางอยู่ตรงคนกู แกงเวอ แกงเวอ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว แกงเวอ พร้อมแล้วเวอ วันก่อนกูวิบน้ำยางถุงนึงกูคว่ำปอน คว่ำใจจอย คว่ำใหญ่มันได้ไปแกงเลย อ๋อ
โอ้ยนำยางออกไม่แหลมใกล้เลยไปแข้งอ่ะ กูก็ไม่แล้วถูกจริงเหรอแบบเดืออยู่แต่ต้องนี่เป็นกูเลยทำไมนายโตจำไกลบายดีมันพอถึงที่เลย เดือตั้งแต่ น้อยๆตายาด เดือถูกจริงหันจะไม่หันพอไอ้ต้องมันเจอลุงมิงอย่าเล่าละทุกเกลียดแล้วทุกโรเป้ มาถึงดีใจเลยได้ดูดเลยไอ้สาว ว่าข้ามันตั้งนานแล้วไม่เคยไล่เลยอ่ะตั้งแค่ตัวโลอ่ะ มึงนี่ถือว่าของแล้วอ่ะของแล้วอ่ะ มันไม่ใช่รู้ว่าสวยแล้วอ่ะสวยแล้วอ่ะ กูเลยของแล้วอ่ะ มึงว่ามาถึงจ่ายตังค์นับตังค์ให้กู200,000ว่าใบพันทั้งปีนับใบพันให้200,000จ่ายตังค์เจ็ดตามกูคำเคยจีนว่าเพื่อจีนว่าลู่นี่ตะแกลู่นี่มังลองพอไหลมังอ่ะ ว่ามาหนังตั้งนางไม่ได้ยิงเลยอ่ะมึงว่าเพื่อว่ากันไม่ขำมันน่ารองไม่ตัวใหญ่ๆปะนี่ ว่าตึงขับรถไปเรื่อยๆแต่มันรองเองมันเลยพอทุกลมนั่นเด้อจ่ายตังค์เสร็จก่อนที่เกรถออกจากบ้านกูสั่งไว้คำว่าสมมติว่าในขณะที่ตึงขับรถแต่มันกูลงตึงอย่าจะตกใจยันใช่เนี่ยกูก็ไม่เคยได้ยินไม่รู้มันร้องเพื่อเล่นอ้าว นั่นเด้อ ป้าจ่ายตังค์เสร็จเสียงว่าขี่รถไปไม่ใจตันถึงหน้าศาลคนตกเลนซี่หลอกแล้วมาทุบกูแก่ตาย ชาปรีดไป คนเราถ้าทำไรขี้เจ้าเผือนแล้วมันโยเป็นนี้ ทำเริ่มต่อเจอจงจริง เป็นปัญหาเปล่าๆทีนี้กูไม่แล้วคำว่าตักแกกูไม่ให้แล้วท่าน มึงว่าจะไม่นี่อย่าว่าตัวลูกกันนะตัวจำกำก็ไม่เห็นแล้ว แต่เล็กก็ลุยตักแกจะไม่นี่มีทักตัวก็ไม่ใจรองดังตักแกตักแกแล้วกูไปพบกลางปรุงไม้เรียกว่าโรงอยู่ตวงโรงเพื่อ
มัดนา มัดนา มัดนามัดมัดมัดนา
พอกูเดินไปแกตำตาที่คลอง
จัดมา
ตะแกวะกลับเลยกู <laughs> หาเนื้ออยู่ใจตะแกดาแมวแล้วหาเนื้อเวทนาแกตายจริงไอ้จงนี้มึงทำอะไรเล่นเตี๋ยวหิวตังทุกวันแต่เดินคนตกตกกูจะว่าลูกเขียด ทำไรก็หาลูกเขียด หาไปทำไรลูกเขียดพาไปทุ่งเบ็ดไม่เอาไปทำไรพาไปตีตุ้มเล่น ลูกเขียดเพราะว่าก็รับซื้อตอนเนี้ยนายกอภิสิทธิ์แกออกต่างจันดาวเตรียมตัวราชัดว่ารับซื้อลูกเขียดตัวราชจักรพาไปตีติง นายกอภิเขียดได้ก็จะซื้อลูกทิศอยู่มึงกำบาว่าพิจิตรซื้อลูกเขียด แล้วก็ซื้อไปทำไมเลยลูกเขียดล่ะก็ซื้อไปตีตุ้มนี่แหละไม่ไปตีมันใส่บาปกรรมบาปเวรลูกเขียดทำอะไรไอ้ค่อยอ่ะลูกเขียดจะได้เป็นตัวที่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน นั่น กูอย่างนั้นเลยมันเดือดร้อนอะไรกับลูกเขียดมึงกว้างแรกขนาดมันโรงยังไม่มีความทุกข์เลยลูกเขียดโรงเพื่อ
เครียด เครียดเครียดเครียด เครียดเครียด
เครียด มันเครียดจอยมันมีเหตุผลเลยแกเครียด เหตุผลอะไรแกเครียดกว้างปาดอีจีเจง ปาดว่าเพื่อ
อุบาท อุบาทเครียดเครียดเครียดประบูบาททำไมเครียด
อันเด้อ และตำเปลือยบ้านเมืองเราอยู่กันบายบายจะย้ายบ้านเมืองอยู่บายยาเสพติดโจรผู้ร้ายจะหมดไปจากประเทศต้องง่ายอึงอ่างมาช่วย อึงอ่างตำเปลือ อึงอ่างมาถึงอึงอ่างวะ
กวาดลาว กวาดลาว
กวาดล้างเอง ไม่บายว่าพออึงอ่างมาลองเช็ดแล้วทีนี้มึงว่ากบดีใจออกจากรูเลยโดดออกมาบอกประชาชน